สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับพวกเรา Tree Triple M นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะพาไปเที่ยวงานรับบัวนะครับ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ ซึ่งเป็นวันแรกนะครับ สำหรับในปีนี้นะครับ วันโยนบัวเนี่ยจะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ ก็ถ้าท่านใดจะมาโยนบัวกันนะครับ ก็รีบมานะครับ แต่เช้ามืดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่วัดแล้วก็จอดรถในลานจอดสิบไร่ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันแรกของประเพณีรับบัวนะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเริ่มมาประมูลแผงค้ากันด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรามาเนี่ยช่วงเช้าๆสายๆเนี่ยแผงค้าก็จะยังไม่ไม่ครบเท่าไหร่ ส่วนภายในวัดเนี่ยก็ค่อนข้างมี ญาติโยมนะครับหนาแน่นเลยนะครับ ก็มานมัสการหลวงพ่อโตกันนะครับ เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์แล้วก็เป็นวันพระด้วยครับ
มันไฟมันช็อตปลั๊กไฟตอนนั้นไฟช็อต เขาตัด ไปกัน พ่อค้าแม่ขายที่ประมูลร้าน ส่วนพ่อค้าแม่ขายที่ยังประมูลพื้นที่ไม่ได้ยัง
น้องๆจากห้างสรรพสินค้าแมคโครนะครับเดี๋ยวพักทานอาหารก่อนร่วมกันทานอาหารก่อนวันนี้เราได้ทานแมคโครมาบริการน้ำฟรีเย็นๆนะครับบริการฟรีเดี๋ยวพักทานก่อนน้องแทนที่จะรับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เออ ส่งทำบุญเรื่องร้อยบาท กันเตรียมตัวให้ดี
อาทูจ้า
หากแม้จะร่วมกันถึงพระรามา
เก้าฟองสิบเก้าท่านสิบเก้าเจ้าภาพเออเอาแก้ไปก่อนเออเขียนไปตรงนี้พ่อป่าร่วมสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ลูกสาว ทำไมนั่งสาธุ ทำบุญทอด
สำหรับภายในตลาดโบราณนะครับบางพลีนะครับ ก็เป็นชุมชนเก่านะครับที่มีมาช้านานแล้วนะครับ ก็ผมก็อยู่แถวนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ได้มาสัมผัสตั้งแต่ ผมยังเป็นเด็กนะครับ ก็ สี่สิบ กว่าปีผ่านมาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีกับข้าวหรือว่ามีขนมนะครับที่
ใช่เราจะเข้าตลาดโบราณบางพลีนะคะ
ค่อนข้างที่จะซื้อหาทั่วไปไม่ได้นะครับ
พศสองสี่ศูนย์ศูนย์
รวมถึง มีเครื่องมือเพื่อการเกษตรนะครับ แล้วก็อาหารอร่อยอร่อยนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยเยอะแยะเชียวนะครับ อย่าลืมนะครับ มาก็แวะมาเที่ยวชิมเที่ยวชมกันที่ตลาดโบราณบางพลีด้วยครับ สำหรับตลาดโบราณบางพลีเนี่ยนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่ขึ้นชื่อแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในตลาดนี้นะก็คือของกินนะครับ โดยเฉพาะพวก ก๋วยเตี๋ยวโบราณหรือว่ากล้วยปิ้งนะครับ หรือว่าขนมโบราณนะครับ บางทีก็จะมีห่อหมกแบบโบราณนะครับ ที่ใช้ ใช้มะพร้าวทำจริงๆนะครับ แล้วก็นึ่งห่อใบตองจริงๆผมชอบมากเลยครับ
กล้วยทอดไอ้กล้วยปิ้ง จะนั่งจะได้ ไหนเราทำยังไงทำเหมือนเขาป่ะแซนด์วิชปากินแซนด์วิช มาแล้วมาอีกแล้ว
ในวันเสาร์ถัดไปนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ ก็เป็นวันที่พวกเราจะต้องไปโยนบัวกันแล้วนะครับ ก็ออกจากบ้านกันนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็กลัวรถติดนะครับ ก็มาแท็กซี่กันครับ
บอกวันนี้เราจะมา โยนบัวนะครับ งานรับบัวประเพณีประจำปีวัดหลวงพ่อโตนะวัดบางพลีนะครับ ก็ตอนนี้ข้างๆก็จะมีดอกบัวขาย เต็มไปหมดเลย นะ คือดอกบัวเนี่ยซื้อไปเพื่อเอาไปโยนนะครับ ลงไปใน
เรือ
เรือนะครับที่
หลวงพ่อโต
อ่าประดิษฐานหลวงพ่อโตนะครับ เสียงเรือก็ดังสนั่นเลยตอนนี้นะโอเค
อันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านที่จะมาโยนบัวกันในปีต่อๆไปนะครับ ผมมารอบนสะพานนะครับเยื้องๆเนี่ยดันไปรอเอาฝั่งตรงข้ามวัดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลวงพ่อโตเนี่ยเขาก็จะแห่จากฝั่งวัดมาก่อนนะครับ ไปทางวัดบางฉลงนะครับ ซึ่ง ถ้าอยู่ฝั่งนั้นน่ะก็จะได้โยนบัวกันตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ตอนนี้ผมก็มายืนกันตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ จนหลวงพ่อโตผ่านพวกเราไปนะครับ แล้วก็รอท่านแห่กลับมานะครับ จากทางด้านบางฉลงเนี่ย รอไปถึงแปดโมงครึ่งเลยครับ ก่อนถึงพิธีนะครับ แห่หลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็ระหว่างพิธีนะครับ ก็จะมีทีมกู้ภัยแล้วก็ปฏิบัติการทางน้ำนะครับ ก็มาช่วยกันดูแลความปลอดภัย แล้วก็จัดระเบียบการจราจรทางน้ำนะครับ ให้เรียบร้อยมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ ก็ถึง พิธีที่กำลังจะแห่นะครับ เรือที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อโตนะครับ องค์จำลองนะครับในในเรือเนี่ยออกมาแห่ให้พวกเราได้นมัสการแล้วก็ได้บูชาด้วยดอกบัวนะครับ ซึ่งเรือที่เป็นขบวนแห่เนี่ยก็มีอยู่สอง สองลำนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับท่านที่จะโยนบัวในปีถัดๆไปนะครับลำแรกเนี่ยจะเป็นเรือที่ เป็น เรือที่บรรจุนะครับ หรือว่าบรรทุก วงนะครับปีพาทย์นะครับดนตรีไทยนะครับ ซึ่งไม่ได้มีองค์หลวงพ่ออยู่นะครับ ก็มีบางท่านเข้าใจผิดแล้วก็โยนดอกบัวเข้าไปในเรือลำนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรือที่เป็นองค์หลวงพ่อเนี่ยก็จะแล่นตามหลังมาอีกลำหนึ่งครับ
ถอยไป สองเลยเราได้
พญานาคาพญานาคี ตลอดถึงเทพสรวรรณองค์สมานที่เป็นผู้ หันไปหลังด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆสองฝั่งนั้นได้โปรดถวาย
เดี๋ยวเรารอขากลับก็ได้
ดอกบัวแทนหัวใจเป็นพุทธบูชาพุทธบูชามหาเตชวันโต ขอเราสาธุชนคนดีทั้งหลายเตรียมดอกบัวไว้หลวงพ่อจะ
เออใช้เลนส์สูงมาก มาแล้วมาแล้ว
หลังจากที่ยืนรอมาประมาณ สองชั่วโมงนะครับ พอองค์หลวงพ่อเนี่ยแห่กลับมานะครับ ก็ยังกลับมาในในทิศทางที่ยังไกลจากจุดที่พวกเรายืนอยู่ดีนะครับ ก็ค่อนข้างลำบากนะครับที่จะโยนลงไปแต่ เราก็คิดว่าวันนี้เรามา ทำบุญด้วยใจนะครับ เราก็โยนไปแล้วครับ แล้วก็ถือว่าเราได้มาบูชาองค์ท่านแล้วนะครับ องค์หลวงพ่อโตนะครับ ดูสิครับดูประชาชนมากมายเลยนะครับ ก็โยนดอกบัวกันเข้าไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ จากที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือฝั่งของวัดหลวงพ่อโตเนี่ยโยนเริ่มโยนกันประมาณแปดโมงส่วนภาพที่ท่านเห็นเนี่ยตอนนี้ผมโยนกันเนี่ยคือประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ
ถวายท่านที่อยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะหลวงพ่อ ถวายนะ ถวายชิดมาด้านขวาด้วยนะ เอาทุกคนนะถวายเป็นพุทธบูชาดอกบัวคือแทนหัวใจดอกละร้อยล้าน ดอกละร้อยล้านระวังด้วยอย่าได้ประมาทนะดูแลคนที่อยู่ใกล้ๆเด็กผู้ใหญ่ดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะครับ อย่าได้ประมาทนะครับอย่าได้ประมาทอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแม่น้ำมีน้ำดับไฟ คุณธรรมมีก็ผ่าน นะครับขอคปลมูลนิธิหน่วยกู้ภัยดูแลความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ขบวนลงโตจะกลับมาอีกทีน่าจะ
หลังจากที่เสร็จพิธีโยนบัวนะครับ ภายในวัดเนี่ยก็ยังคงมีการจัดร้านแล้วก็มหรสพนะครับ แผงค้ามากมายนะครับ ก็ไปแวะซื้อหาของฝากนะครับ ของรับประทานกันเนี่ยดูสิครับ เยอะแยะเลยนะครับ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบสอง ที่พวกเราไปวันประมูลแผงค้านะครับ ตอนนี้แม่ค้าทั้งหลายก็ อยู่ในแผงค้าที่ท่านเห็นนี่แหละครับ มาจากการประมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมครับ
สิบห้าค่ำนะเดือนสิบเอ็ดหรือสิบห้าค่ำเป็นวันพระใหญ่ นะดอกบัว
เดินนานๆนะครับ ก็มาปลดทุกข์กันสักหน่อยนะครับ ที่ห้องน้ำติดแอร์นะครับของวัดนะครับ ก็มีบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ดูห้องน้ำนี่ครับสะอาดแล้วก็ไฮเทคขนาดไหนครับ สำหรับงานนะครับยังไม่จบนะครับสำหรับเรือที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นการประกวดเรือสวยงามนะครับ ที่แต่ง แต้มสีสันของตัวเรือเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับ จากตัวแทนจากพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็จะมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็ขอให้ดูภาพกันเอานะครับ ไม่ไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าคอนเซปต์บางคอนเซปต์เนี่ยก็ค่อนข้างใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ ยังอยู่ในโรงหนังอยู่เลยครับ
ร่วมบุญพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์พระมหาพรหม ตรงนี้ร้อยบาท กฐินคณะศรัทธากองละหนึ่งร้อยหกสิบบาท กฐิน อยากได้เสื้อ หนึ่งร้อยบาทสาธุอนุโมทนาบุญด้วย ร่วมบุญพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์พระมหาพรหม กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ ใส่กระเป๋าสตางค์สะพายมาไว้ด้านหน้าอย่าสะพายไว้ด้านข้างอย่าสะพายไว้ด้านหลังเดี๋ยวกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือจะหล่นหาย รวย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  ร่วมบุญผ้าป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์พระมหาพรหม ทำบุญถวายจตุปัจจัย กฐินกฐินพระราชทาน กองละหนึ่งร้อยหกสิบบาท รับเหรียญหลวงพ่อโต เหรียญคุณเสมาเหรียญหลวงพ่อโตเนื้อตะเหล่าทองเหรียญหลวงพ่อโต รุ่นมั่งมีสีสุขหนึ่งกองหนึ่งร้อยหกสิบบาท กฐินกฐินกฐินพระราชทานพระจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหม หนึ่งกองหนึ่งร้อยบาท พุทธาโพธาให้ว่างาเงินมีธัมโมโพธาก็ขอให้ว่างาเงินมีสังโฆโพธาก็ขอให้ว่างาเงินมีแหมวันนี้ได้รับกันมาคนละตัวคนละตัวเลยนี่ ไปชูรสดาวกระดานมาแจกรับกันคนละเครื่องละเครื่องเลย แหมหิ้วกลับบ้านนี่มา
สำหรับในวันนี้นะครับก็คงต้องขอลากันไปกับงานพิธีนะครับรับบัวนะครับที่พวกเราไปโยนบัวกันมานะครับ สำหรับในปีต่อๆไปผมว่าผมคงได้มีโอกาสได้ไปอีกครั้งนะครับแล้วก็อาจจะได้ดูคลิปที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเรารู้หลักแล้วครับว่าเราจะไปถ่ายกันตรงไหนยังไงครับสำหรับวันนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามพวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรา Tree Triple M ด้วยครับ